แบบฝึกหัดที่ 1 วันเปิดเรียนของหนูปิ่น คำยากในบทเรียน 1 กระเป๋า กรออะกะ ปอเอาเปา ไม้จัตวา เป๋า 2 บันได บอ ไม้หันอากาศ นอบัน ดอไอได 3 โรงเรียน รอ โอโร โรงอโรง รอเอียเรีย เรียนอเรียน โรงเรียน ต่อไปตื่นเต้น ตอ อือตือ ตือนอตืน ไม้เอกตื่น ตอ เอเต เตนอเต็น ไม้โทเต้น ตื่นเต้น ต่อไปอาจารย์ ออาอา จออาจา จาลอจาน จำไว้นะครับ มียอยักษ์การันต์ อาจารย์ ต่อไป สวัสดี สอวอ ไม้หันอากาศ สอวัด ดออีดี สวัสดี ต่อไป หน้าที่ หอนออาหนา ไม้โทหน้า ทออีที ไม้เอกที่ หน้าที่ ต่อไป ขยัน ขอขะยอ ไม้หันอากาศ นอยัน ขยัน ต่อไป เบิกบาน บอเออเบอ เบอกอเบิก บออาบา บานอบาน เบิกบาน ต่อไป ลูกศิษย์ ลออูลู ลูกอลูก สออิสิ สิสอศิษย์ ยอยักษ์การันต์ ลูกศิษย์ ต่อไป เพลงชาติ พอลอเอเพ เพงอเพลง ชออาชา ชาตอชาติ มีสระอีนะครับ เพลงชาติ ต่อไป เคารพ คอเอาเคารอพอรบ เคารพ ไปธงชาติ ทอธงนะครับ คำว่าธงชาติ ทองอธง ชออาชา ชาตอชาติ ธงชาติ คำว่าชาติมีสระอีนะครับ ไปมั่นใจ มอ ไม้หันอากาศ นอมัน ไม้เอกมั่น จอไอใจ มั่นใจ ต่อไปชีวิต ชออีชี วออีวิ วิตอวิต ชีวิต ไปพากเพียร พออาภา ภากอภาค พอเอียเพีย เพียรอเพียร รอเรือนะครับ พากเพียร ต่อไปสำคัญ สออำสำ คอ ไม้หันอากาศ ยอ ยอผู้หญิง ยอคัน สำคัญ ต่อไปความสุข คอวออาควา ความอความ สออุสุ สุขอสุข ความสุข อีกสองคำ ต่อไปคำขวัญคออำคำขอวอไม้หันอากาศยอผู้หญิงคำขวัญ ต่อไปคุณธรรมคออุคุคุนอคุณ ทอรอรอมอม้านะครับ คุณธรรม โอเค